โดนหมัดของฉันเข้าไปเต็มๆคางแบบนั้น ที่ทุกคนพูดถึงนายกันคงเป็นเรื่องจริงนะสินะ นายนี่มันปีศาจของแท้เลยล่ะ <laughs> ของแท้แน่นอนอยู่แล้ว ผู้เป็นเซียนน่ะไม่เคยโกหกหรอก และก็ขอชมเชยเลยล่ะ ว่าเจ้าเองก็แข็งแกร่งอย่างหาผู้ใดเทียมได้เช่นกัน ข้าเองก็หวังว่าเมื่อกี้นี้จะยังไม่ใช่พลังทั้งหมดของเจ้าล่ะนะ แน่นอน เมื่อกี้นี้นะแค่น้ำจิ้ม เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มที่พลังระดับตี้จินเลยละกันนะ ฮะ <laughs> อะไรกัน พลังของเจ้าหมอนั่นเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วอะไรปานนี้กัน เอาล่ะสหายผู้เพิ่งเคยผ่านพบ พลังระดับนี้น่ะเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ดูสิว่าเจ้าจะสามารถรับมือมันได้หรือเปล่า ท่านอาจารย์ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนี้ท่านอาจารย์จะปลดผนึกพลังในระดับตี้จินออกมาให้เห็นน่ะ ไม่ใช่ว่าพลังระดับนั้นไม่นับว่าเป็นพลังที่อยู่เหนือเกินกว่าผู้ฝึกเป็นเซียนไปแล้วหรอกเหรอ อย่างกับสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่ไม่มีขีดจำกัดยังไงอย่างนั้นเลย เล่นเอาซะข้าอยากไปดูการต่อสู้ให้ใกล้กว่านี้เลยอะใจเย็นๆนะหัวหน้า พลังขนาดนี้นะขืนเข้าไปใกล้ได้โดนไอพลังบดขยี้เข้าให้หรอก ถ้าพร้อมแล้วก็ เชิญ ย่า ใช้ออร่าป้องกันงั้นเหรอ เฮ้ยหลบได้ เจ๋งดีนี่ ดีล่ะ เครื่องชักจะเริ่มร้อนซะแล้วสิเฮ้ยย่า ย่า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  ในที่สุดก็มีคู่ต่อสู้ที่สามารถทำให้ฉันได้ปล่อยหมัดได้แบบที่ฉันอยากจะปล่อยออกไปสักทีอีย่า นี่พวกนายนะดูตรงนั้นสิ ไอ้พวกเทพมันยกขโยงกันมาเพิ่มอีกแล้วฮะว่ายังไงนะไม่เห็นจะสัมผัสได้เลยเสี่ยวลู่นี่เธอล้อเล่นกันหรือเปล่านะตอนนี้น่ะฝั่งพวกเรามีแค่หัวหน้าห้องที่อยู่ในระดับชั้นสวรรค์แค่คนเดียว ส่วนเธอก็เป็นรองหัวหน้าแค่นิดหน่อย ถึงจะบอกว่าพวกเธอรับมือกับเจ้าพวกเทพพวกนั้นได้ แต่พวกเราสองคนน่ะไม่ไหวหรอกนะ โรงยาณโรงเรียนซิวเซียนท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ นี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่นะ
ใกล้แล้วล่ะ อีกแค่นิดเดียวเม็ดยาลูกกลอนสวรรค์ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ยาลูกกลอนสวรรค์ยาที่ทำให้สามารถ level up เลื่อนขั้นได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งฝึกฝนน่ะหรอครับ แถมยังไม่ใช่แค่เม็ดเดียวอีกด้วย ท่านอาจารย์ทำไมท่านถึงได้ทำยาเยอะขนาดนี้ จะเอาไปโดบให้ใครกันน่ะ
อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น
เอาล่ะถึงสักที นี่พวกเจ้าเปิดโหมดสแกนพร้อมเพย์เอ้ยไม่ใช่สแกนหาศัตรูทีสิ
ตรวจพบแล้วขอรับ มีศัตรูที่อยู่ในระดับผู้สรรสร้าง1คน ครึ่งเทพ2คน และระดับเทพอีก1คนที่ตอนนี้ยึดยานของเราอยู่1ลำขอรับ
ก็ถือว่าแปลกมากจริงๆนั่นแหละนะ จู่ๆบนดาวโลกนี่ก็มีคนที่มีพลังมากมายได้ถึงขนาดนี้โผล่ขึ้นมายุบยับเต็มไปหมดทั้งที่เมื่อก่อนมีแค่เพียงไอ้เจ้าเฮนรี่แค่คนเดียว นี่หรือว่าข้าจะเริ่มแก่ก็เลยตามกระแสเขาไม่ทันกันแล้ว
ท่านลุงอย่าได้ประมาทพวกมันเชียวนะขอรับ มนุษย์ผู้หญิงที่พวกท่านเห็นอยู่ ถึงแม้จะอยู่ในระดับครึ่งก้าวสู่เทพก็ตาม แต่ก็ยังสามารถต่อกรกับพวกเราได้เชียวนะครับ
อะไรนะ ตั้งแต่เกิดมาข้าก็เพิ่งจะเคยได้ยินจากเจ้าวันนี้แหละว่ามีพวกระดับครึ่งก้าวสู่เทพที่สามารถต่อกรกับระดับทวยเทพอย่างพวกเราได้นะ
ฝ่าบาทขอรับ ตอนนี้ให้กองยานโถมเข้าไปหาพวกมันเลยดีไหมขอรับ
นี่เจ้าโง่หรือยังไงกัน ไม่เห็นหรือไงว่าตอนนี้ยานลำนั้นเป็นยังไงขืนเข้าไปได้โดนพวกมันกระโดดขึ้นยานมากันหมดนะสิแจ้งเตือนไปยังทวยเทพทั้ง12องค์เดี๋ยวนี้ว่าให้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการรบ
ทั้งที่ข้ามาถึงก่อนเพื่อแสดงแสงยานุภาพแท้ๆ แต่กลับต้องมาติดแงกอยู่บนยานนี่ ให้ตายเถอะ ฮะ มีออร่าระดับเทพกำลังมา ใครกันน่ะ เทพบาลเดอร์ ท่านพี่ขายช่วยข้าด้วย หน่อย ก็บอกว่าอย่าขยับไงเล่า ชิบ้าจริง